สวัสดีครับ ผมเอิร์ธศุภกรครับ
และดิฉันเอิญสุภาวรรณค่ะ
ครับผมก็เป็นประเด็นมาสักพักแล้วนะครับสำหรับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะครับอย่าง Huawei นะครับกับการประกาศระงับใช้อุปกรณ์ ห้าจี ของ Huawei นะครับโดยรัฐบาลอังกฤษทำให้เกิดเป็นคำถามมากมายว่าอุปกรณ์ของ Huawei ไม่ปลอดภัยจริงหรือเป็นแค่เหยื่อความขัดแย้งของรัฐบาลสหรัฐกับจีนนะครับ อุปกรณ์ ห้าจี ของ Huawei นะครับบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติจีนกำลังเผชิญกับอุปสรรคอีกครั้งนะครับหลังจากที่ล่าสุดรัฐบาลอังกฤษสั่งระงับการใช้อุปกรณ์ของ Huawei โดยอ้างว่าเป็นความกังวลว่าอุปกรณ์ของ Huawei นั้นจะเป็นช่องทางทำให้ข้อมูลต่างๆในอังกฤษรั่วไหลไปถึงมือรัฐบาลจีนครับ
ค่ะ โดยนายโอลิเวอร์ ดาวเดนนะคะ รัฐมนตรีวัฒนธรรมและดิจิทัลของอังกฤษ ให้ข้อมูลต่อสภาโดยระบุว่า การแบนอุปกรณ์ ห้าจี ของ Huawei เนี่ย ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายค่ะ แต่เชื่อว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องต่อเครือข่ายโทรคมนาคม ความมั่นคง และเศรษฐกิจของอังกฤษเองค่ะ ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐ แถลงข่าวหลังจากอังกฤษประกาศแบนอุปกรณ์ ห้าจี ของ Huawei ว่า นี่คือผลจากการที่รัฐบาลสหรัฐผลักดันมาโดยตลอดค่ะ นั่นคือการเรียกร้องให้นานาชาติไม่ใช้อุปกรณ์ของ Huawei เพราะไม่ปลอดภัยค่ะ
ครับผมข้อกล่าวหาของรัฐบาลสหรัฐนะครับถูกบริษัท Huawei และรัฐบาลจีนปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับโดยจากกรณีล่าสุดนะครับที่อังกฤษเนี่ยออกคำสั่งแบนอุปกรณ์ ห้าจี ของ Huawei ก็มีปฏิกิริยาจากทางฝั่งของ Huawei และรัฐบาลจีนออกมาทันทีนะครับโดยนายเจเรมีทอมสันนะครับรองประธาน Huawei ในอังกฤษเนี่ยก็แสดงความผิดหวังอย่างมากนะครับต่อการตัดสินใจของรัฐบาลอังกฤษพร้อมชี้ว่านี่เป็นความพยายามของรัฐบาลสหรัฐที่ต้องการสกัดคู่แข่งที่พัฒนาเทคโนโลยีที่ไปได้ไกลกว่าครับ
ในขณะที่ท่าทีจากรัฐบาลจีนนะคะ ออกมาโจมตีรัฐบาลอังกฤษอย่างรุนแรงค่ะ โดยกล่าวหาว่าอังกฤษเป็นเพียงเครื่องมือที่รัฐบาลสหรัฐหลอกใช้ และรัฐบาลจีนจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของบริษัทสัญชาติจีน ซึ่งอังกฤษจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนจากการตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเราสองคน เจอกันใหม่ในข่าวหน้าสำหรับวันนี้ ครับ สวัสดีค่ะ